ประมาณ สามหมื่น FC Point นะครับ วันนี้ที่เราจะถลุงไปนะกับแพ็ก feature Thunderstruck กับ Winter Wonder เจนันเกมมิ่งรับเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเองเยอะ ที่สำคัญปลอดภัยเติมไว อินฟูระดับประเทศใช้บริการและแนะนำมากมาย นอกจากนี้ยังมี eFootball อาร์ โอ วี Free Fire และอื่นๆอีกมากมาย ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage เจนันเกมมิ่งหรือแอดไลน์รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปครับ ระวังเพจปลอมด้วย เริ่มที่ Winter Wonder ก่อนแล้วกัน Daily Bundle D นะฮะร้อยถึงร้อยห้านะลุ้นซาเนติ เอ็ดวิน ฟันเดอร์ซา ลามิเลส ตอเลสก็ว่ากันไปนะ เจิมเจิมเจิม เจิมไปเจิมไป เออ ตามสูตร อย่าไปบิด อย่าไปพิ้วเยอะนะ เดี๋ยวขาแข้งหักนะฮะ เออเอาแบบชิวๆเราแบบว่าเคยทำกัน โอ้โหโครเอเชีย <laughs> กองหน้า โอ้โอซาซูน่า Limit Bundle Pro D ร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าขยับ โอ วี อาร์ มาหนึ่งได้สองแพ็คไป มาดูว่าจะได้นาทรงนาซาหรือเปล่านะครับผม ได้ข่าวว่านาซาแกแบบโคตรเหนียว เหนียวถึงเหนียวมาก อิตาลีเหรอ ซี ดี เอ็ม ยูเว่ไม่น่า work แล้วว่ะ โอ้โห โลคาเตลี่ร้อยสามครับ ก็ถือว่าได้แต้มอะได้แต้มได้แต้มมาอีกร้อยแต้ม rate จากร้อยหนึ่งไปร้อยสามอะพอได้พอได้นะครับผม ปาดขวาแพ็กสองไปแหมไม่น่าเลือกเดินทางนี้นะ <laughs> โอ้โหสวีเดน ซี บี โอ้ยอะไรเนี่ยอาตาลต้าเหรอร้อยสองครับ เหียน เออเหียนสวีเดน ใช้เหียนไหมวะ แล้วก็ Limit Bundle Mega D ครับเออแพ็คใหญ่แพ็คใหญ่ร้อยสองถึงร้อยห้านะ มีลุ้นแบบว่า Mix Version Player ด้วยนะ ถ้าแพ็คเนี้ย Walk ธงดีตัวดีนี่รวยนะ เพราะมันขายได้นะครับผม นี่ แต่นี้ไม่เข้าเงื่อนไขรวยแล้ว <laughs> อย่างนี้ก็คือเจ๊งนะครับผม นี่คือเจ๊ง เออ แล้วก็อ่ะ untrade ไปร้อยห้าไปร้อยห้าสักตัวหนึ่ง ตอนนี้มีตุนอยู่แล้วสองร้อยแต้ม สเปนกองหน้า ได้ร้อยสองอีกหนึ่ง ไม่เห็นวี่แววร้อยห้าเลยสักนิดนะครับผม เออซีดยังหน้าเริ่มซีดแล้วเหรอ <laughs> Thunderstruck อันนี้แพ็คขายได้นะ เอาหน่อยแล้วกัน เห็นแบบน่าสนใจดีนะครับผม Thunderstruck เก้าสิบเจ็ด เฮ้ยได้ด้วยว่ะ อุ้ยสวยมาก สเปน ซี เอ็ม ครับ เกตาเฟ่เฮ้ยผมชอบกราฟิกมากเลยนะ เก้าสิบเก้า ขายได้ครับ หลุยมิลล่า ขยันเนาะ ดีไซน์การ์ด background ตอนเปิดแพ็คนะ ขยันหากิจใหม่นะครับผม เออ ขยันไปหมดเลย ยกเว้น <laughs> อ่ะหยอกหยอกหยอกเขาก็ขยันหมดแหละนะเออ patch ก็เพิ่งปรับมา ไปแพ็คสองลุ้นขายได้สักหน่อย ถึงจะเป็น ไอ ดี untrade ก็ตาม โอ้ happy แคนาดาดีๆ ไม่น่ามีแล้วเนี่ย ซี บี มักเซ ข้ามเลยแล้วกัน ที่เหลือก็คือจะเป็น untrade หมดเลยนะ มี สอง แพ็คนะ ก็คือ Thunderstruck Daily Bundle สองร้อย FC ร้อยถึง ร้อยห้า ลุ้น คิเลียน เอ็มบัปเป้ แจซินโย หรือเมนดี้ แอล บี ร้อยสี่ ของดี เนี่ย สวย โอ้โห ของวูฟเหรอ อือหนูลิครับ หนูลิร้อยหนึ่งถึงร้อยห้า Thunderstruck Limit Bundle Pro เปิดไปเรื่อยๆ จะเริ่มซึมไหม เอ้าซึมแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะ untrade ไม่ดีไม่เป็นไรนะ untrade อ่ะอยากให้อะไรก็ให้มาเลย untrade อ่ะนี่ถือว่าเปิดให้ดู ไม่ได้เปิดเพื่อตัวผมด้วย อันนี้คือเปิดเพื่อให้คนดูได้ดูนะครับผม เยอรมันว่ะ แอล บี อุสตุตการ์ดอะไรเนี่ย หลวมเหรออ๋อไม่ใช่ มิส มิดเตลสแตทไปนะแพ็ค untrade นะ โครงการแพ็คเพื่อคนดูนะครับ กองหน้า โอ้ยโอมามามูชร้อยสี่ครับนะโอเคไหมโอเคไหมเออไม่โอเคครับ ไม่โอเคเท่าไหร่ weak foot สามอ่ะขอบตาค้ำหน้ามัน โอ้โห ไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยโอเค แถมไอ้นี่ให้หน่อยแล้วกัน เออถึงจะเป็นแพ็ค untrade นะครับผม Special Offer D สิบแพ็คไปเลยนะ เปิดทีละแพ็คแล้วเหงา นะครับ ห้าพัน FC Point กูเปิดถูกแพ็คแล้วถูกต้องนะครับผม ตอเลสนาซาสองพันล้านนะ สองพันล้านนะ Tap to open ไปขอให้มัน walk มาก่อน สวย ลามิเลสเนี่ยคือเขาไปแบบร้อยห้าแล้วนะ มึงยังให้เก้าสามกูมาอยู่เลยอะ ให้ตายเถอะครับท่านผู้ชมครับ นี่มันเลยจะเชื่อเกินไปหรือเปล่า สิบแพ็ค ห้าพัน FC Point ไม่ได้อะไรเลยอะแม้กระทั่ง มาเคลาโน่ <laughs> อ่าอ่าอ่านี่นี่นี่ ของจิมอยู่นี่ของจิมอยู่นี่นะครับผมไปไปไปอันนี้ไปแบบไวๆไปแบบไม่ให้ทันตั้งตัวนะครับผมแตะจิ้มไปเลย นี่ไง อะไรอ่ะ อุ้ยครูเซฟกี้ร้อยสี่ หกร้อยล้านอ่ะมันก็ไม่ได้แย่อะ แย่อยู่นะแย่อยู่แย่อยู่ลุยกันต่อที่ Extra Time นะฮะทุกคนคิดว่าเรทน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันมีจริงปะโม ไม่จริง มีแต่ไม่ใช่มึง <laughs> โอเค โอเคกูกูไปร้อยสองถึงร้อยห้าเลย เชี่ย รอบก่อนดูเอ่อฝั่งขวาไปแล้วรอบนี้ดูฝั่งซ้ายก่อนมั้ง อู้นี่ไง Winter Wonder โบไปก่อนเลยร้อยสองขอดูคาร์ดทั้งสามคาร์ดก่อนดิ โอ้โห ฮาโลวีนนี่คือไม่ได้แน่นอนครับคิง ดูทรงผมไปดูทรงผมไปเนี่ย โอ้โห ที่อองลีปะนะ ทรงผมอองลีเลอะเทอะ เฮ้ยลุยกันต่อแพ็คขายได้นะครับผมรูป Thunderstruck ยังโหลดไม่มานะแต่ขอเป็น อาร์ ไนน์ นะครับผม โบ๊ะไป แหลกๆนิดหน่อยเพราะเพิ่งเข้าจิ้มไปที่แสงสว่างปลายอุโมงค์ ฮาโลวีนเหรออุ้ย อาร์ ดับเบิลยู อุ้ยโอเวรันเฮ้ย เฮ้ย เปิดมารวยก่อนเลยแพ็คแรก แพ็คแรกรวยก่อนเลย เจ็ดร้อยล้าน ห้าร้อย FC point <laughs> ต่อดิ ต่อดิ แสงสว่างปลายอุโมงค์จิ้มทีเดิม Thunderstruck ฝรั่งเศส แอล ดับเบิลยู โอ้โหกระโบโฮไปก่อน Daily Offer ดี สี่ร้อย FC Point จัดไปครับ ลุ้นนาซา นาซามาอีกจบๆนะรู้เรื่อง สเปนกองหน้าไป ไอคอน ไปอีก ห้าร้อย เอฟ ซี point อันนี้ Limit Offer D นะครับผม เออ แสงสว่างไฟวงด้านบนเหมือนเดิม Winter Wonder ขายได้ โอ้โห ตุรกี อาร์ เอ็ม โอ้โห เบสิกตัสครับ โอ้โห ตูรุกอีกละ เออ นี่มาบ่อย มาบ่อย ปาดขวานี่ เอาให้ดูเลยว่าปาดขวา โอ้โห นอร์เวย์ มันจะมีฮาแลนด์ไหมนะเนี่ย ตูลูส โอ้โห คิงครับผม เปิดได้ราชา มันต้อง Limit Offer Pro D มันต้องเติมคำว่า Pro เข้าไปนะครับผม ถึงจะเหมาะสมกับการเป็นมือโปร นาซาต่อเลส สองพัน ล้าน ยังไงก็มาวันเนี้ยนะ ยังไงก็มา สัมผัสได้ว่ายังไงก็มา เพราะว่าแพ็คไก่กาลารี่เรายังได้โอเวรันไปแล้วเลย โอ้โหเหี้ยตัวเดิมกูพูดเลย <laughs> ตอกย้ำอ่ะคลิก tap to open บ้างมันชอบตอบย้ำวะ อย่านะเว้ย โอ้โห ฟินแลนด์ อาร์ เอ็ม เอออยู่ลดอีกละ เหลือ Thunder Box นะครับผม เหลือ Thunder Box เอ้ย Thunder Stuck Box แล้วก็อ่า Winter Wonder Box นะ แล้วก็ Special Offer อ่ะดีก่อนแล้วกัน อันนี้เปิดขึ้นแท่นไว้นะครับผม ทีละห้าตามสูตร ทีละห้าทีละห้าทีละห้าไปก่อน สองพัน เอฟ ซี point อันนี้ไม่ขออะไรมากนะ เต็มที่คือขอมาร์คเคนะ แต่ถ้าจะให้ดีมากกว่านั้นก็เป็นแบบ วอล์กก็ได้นะ แต่ไม่คาดหวังครับผม แสงสว่างปลายอุโมงค์จะทำให้ได้พบเจอกับความร่ำรวย เฮ้ย Anniversary ออสเตรียไม่น่าดีนะครับ เฮ้ย มาร์คเคมาสอง ดูดี แล้วก็อีก สองพันห้า สายบน จิ้มไป ขอมาร์คเค แล้วก็เอาลุย Winter Wonder ต่อเลยว่ะ เออ ลุย Winter Wonder ต่อ สี่ก่อนเหมือนเดิม เออ แต่จริงๆอันนี้แพงนะ แพ็คนี้แพง special ดีกว่า นะ แพ็คนี้มันแพงเกิน เออ แต่มัน walk เลยว่ะ ขาวจั่วมา ไม่ด้วย ฮีโร่ ลิเซ่ครับผม เป็นลิเซ่ untrade ด้วย กูจะรั่วนะทีทีละหนึ่งไป ทีละหนึ่ง ร้อยสามถึงร้อยห้ามาออกปั๊บคือจบคือหยุด tap to open ไม่มา เอ๊ะอย่าถึงเลย อย่าไปถึงการันตีเลย เอ้ย นี่คุยไม่รู้เรื่องเหรอ ฮะ อย่าถึงการันตีเลย วอล์กมาขาวๆอ่ะ ขาวๆ เออ เฮ้ย บอลลงดออะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ร้อยหนึ่งโบลินอะไร ไม่เอา ก็ต้องการันตีเพราะนั้นเก็บไว้ถ้าการันตีก็เก็บไว้นะครับผม <laughs> เถียงมันเถียงมันจะชนะมันอะ <laughs> เออบอกไม่เอาไม่เอา ไม่เอามึงก็ต้องเอาเออแล้วผมเอามาบู Thunderstruck ต่อดีกว่าไปเปิดสี่ก่อนเหมือนเดิมครับผมนะขอไปว่าปั๊ปเป้มา ห้าพัน ล้านตู้ม ถ้า ห้าพัน ล้านมานี่คือมันแบบอืมเลยนะ สองแสงไป เออไหนๆมันจะ สองแสงแสงสว่างด้านบนโอ้โหเยอะ มาเคมาสองเอามา วอล์กมานะวอล์กมานะอย่าไปถึงการันตีเลยมันเหนื่อยวอล์ก เออ แพ็คที่หกละ แสงสว่างด้านบนไป มัดเคหนึ่งด้วย แพ็คที่เจ็ดครับวอล์กมาเลยนะแพ็คนี้ต้องวอล์กละประหยัด เอฟ ซี point ให้กูสักพันก็ได้ ไปแสงด้านบน ฮันนั่นละสวยหมอกโอ้ย ซี ดี เอ็ม ด้วยแมนยูโหอูกาเตครับ โอ้โหแล้วถ้าปีแม่งเก่าจนเพลงแม่งบั๊กไปหมดแล้วตอนนี้เอา Winter Wonder ก่อนลุ้น สองพัน ล้านนะเพราะว่า Thunderstruck นี่คือมันแพงถึงแพงมากนะครับผม หนึ่งพัน เอฟ ซี point เอ้ยเอาของฟรีก่อนดีกว่าวะ ของฟรีก่อนดีกว่าไอ้ของฟรี ที่เสียตังค์ทุกแพ็คสองแสงแพงเสมอ นะ แสงที่หนึ่ง จะได้แบบว่า วัดกันไปนะว่าจะรวยเปล่า แสงที่สองแล้วคลิกที่แสงสว่างด้านบนนะ รวยแน่นอน หลังจากเอาโอเวรันแม่งก็ไม่ได้กรีดการ์ดอะไรอีกเลย <laughs> นิ่งไว้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยร้อยห้าเนี่ยขอร้อยห้าเลยนะ สองพันล้านครับ สองพันล้าน สองแสงปาดขวาบ้าง แสงหนึ่ง แล้วก็ แสงสองปาดขวาที่แสงด้านบน คำมอน ทองดีๆ ไอ้เหี้ย เอ็มบัปเป้ตัวเดียวจบ คลิกตรง แสงสีทองสายฟ้าฟาดฝรั่งเศส แม่งเอ้ย โชคดีโคตรที่ได้เอาโอเวรันมานะ <laughs> รวมๆแล้วก็เออสองพันล้านครับ รวมๆแล้วก็สองพันล้านนะมันก็ไม่ได้แบบว่า แย่จนเกินไปอ่ะแต่มันก็ซื้อนักเตะแพงๆไม่ได้อ่ะนะถ้าปั๊ปเป้มาตัวเดียวคือจบเลย เฮ้ยเอาแต่ตามนั้นตามนั้นตามนั้นนะครับผม